ซาลาเปาไซส์ M ลุงแก่นนะคะ 1 แพ็คจะมี 9 ลูกแบบนี้เลยค่ะ เรามีถึง 6 ไส้ให้เลือก ก็จะมีไส้หมูสับ หมูแดง ไส้ครีม ถั่วดำ สังขยา แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ถ้าอยากขายนะคะ ใช้งบเริ่มต้นไม่แพงเลยค่ะ มีแค่ 1,000 บาท ก็สามารถเอาไปขายได้เลยค่ะ ซาลาเปาไซส์ M นะคะ จะมีเป็น 3 rate ราคาค่ะ rate แรกนะคะ สั่ง 1-28 แพ็ค rate ราคาจะอยู่ที่ 70 บาทค่ะ ถ้าสั่ง 29 แพ็คถึง 89 แพ็ค rate ราคาจะอยู่ที่ 68 บาทค่ะ แต่ถ้าสั่ง 90 แพ็คขึ้นไป rate ราคาจะถูกที่สุดเลยค่ะ จะเหลือแค่แพ็คละ 67 บาทเท่านั้นค่ะ ต้นทุนต่อลูกก็จะอยู่ที่ประมาณลูกละ 7 บาท ถ้าเอาไปขายลูกละ 15 บาทนะคะ วันหนึ่งขาย 10 แพ็คกำไรก็จะได้ประมาณ 500 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะมิจฉาชีพเยอะมากให้โอนผ่านบัญชีธนาคารลุงแก่นอินเตอร์ฟู้ดเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราส่งด่วนส่งฟรีทั่วประเทศ 1 วันได้รับไปขายเลยค่ะ ส่งด่วนส่งฟรีไม่พอนะคะ เรามีของแถมให้ครบไว้สำหรับเปิดร้านได้ทันทีเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ถ้าร้านไหนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเราก็แถมป้ายแบบนี้ให้ไปติดหน้าร้านได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่เราก็แถมเป็นคู่มือทำกำไรแล้วก็หาทำเลให้ด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เรามีเป็นใบบันทึกยอดขายแล้วก็ใบเช็คสต็อกให้ด้วยค่ะ ถ้าใครอยากลองเริ่มขายนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าพร้อมเริ่มขาย เดี๋ยวมีทีมแอดมินส่งรายละเอียดให้เพิ่มเติมเลยค่ะ